คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาวันนี้เรามากับ เอ Hunter นะครับ วันนี้เรามี point เริ่มต้นนะอยู่ที่ สองพัน point นะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคมาขอเริ่มที่สิบเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้เรามาหนักกันอยู่แล้วไปขออัดหุ่นยนต์เลยแล้วกันนะครับ มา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  ได้ไหมได้ไหมแปดร้อยโอเคอุ้ยถือว่าเปิดสวยถือว่าเปิดสวย โอเคกำไรมาห้าร้อยแล้วผมอุ้ยปีแปดร้อยว่ะ เอาเดี๋ยวเอาเรื่องอยู่เรื่องอยู่นี่ไงเฮ้ยเชี่ยวันนี้หุ่นยนต์มาครับโอเคแป๊บเดียวที่ห้าพันแล้วนะครับ ไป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  เชี่ยวันนี้หุ่นยนต์มาดีจัดเลยอยู่ดิแป๊บเดียวขึ้นมาหกพันห้าแล้วนะ เออธรรมดาที่ไหนอะรอบเนี้ย โอ้โหแล้วคือแทบไม่ต้องลุ้นต่อแล้วนะครับผมเพราะตอนนี้คือกำไรมาแล้วนะครับเพราะนั้นอ่ะผมขอยิงเหลือยิงแค่กระบอกเดียวพอแล้วกันนะ ถ้าดูต่ำกว่าประมาณ สี่พันห้าร้อย แล้วกันนะคลิปนี้ถ้าต่ำกว่า สี่พันห้าร้อย นี่ผมพอเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ขออัดไปก่อนแล้วกันนะ อ่ะขอลดเหลือเอาสักห้าพอห้าแล้วกัน
ร้ายแก่พระราชาของเจ้า
อืม เริ่มไม่เข้าอีกแล้วเนี่ย ที่ผมว่าต่ำกว่า สี่พันห้าร้อย เร็วมากแน่เลยโอเคงั้นผมขออ่ะขอลดลงมาเหลือเหลือ สี่พัน แล้วกันยังไงก็กำไร สองพัน อ่ะผมว่ามันก็โอเคแล้ว เออไม่ต้องแบบมากหรือน้อยไปกว่านี้แล้วครับผม ผมว่าแค่นี้ก็ได้เรื่องแล้วนะแค่นี้ก็เอาเรื่องจัดแล้ว มาได้ไหมได้ไหม เอ้ยโอ้ไม่ได้ผมว่าทุกคนโอเคดูทรงก็น่าจะเรียบร้อยนะครับไม่น่าจะมีตัวไหนเข้ามาให้ผมอีกแล้วมั้งเออเพราะตอนนี้ก็ถือว่าโอเคมากแล้วทุกคนในคลิปนี้นะครับ โอเคขอลองหุ่นอีกรอบแล้วกันถ้างั้น เอาปิดท้ายครับผมมาไหมมาไหมมาไหมไม่มาก็ช่างมาครับผมมาป่ะ โอเคก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ก็อยู่ที่อ่า สี่พัน point นะครับผมโอ้โหขอยิงกลับไปได้ป่ะโอเคได้ผมก็ สี่พัน point เป็นที่เรียบร้อยนะก็ถือว่าโอเคมากแล้วกันนะทุกคนในคลิปนี้นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณหุ่นยนต์เลยนะเพราะนั้นก็เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอพอเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย